เธอคนเดิมอีกแล้ว
นี่มันอะไรกันน่ะ นี่มันลายมืออาคาจรนี่ มันเหมือนมีการทดลองผสมยาอะไรบางอย่างอยู่เลยอะ
ที่อยากได้ชิปในนาฬิกา เพราะอยากเก็บความลับไว้กับตัวเองนะมั้ง ดูเหมือนว่าที่บริษัทคุณสั่งซื้อยาฆ่าแมลงจำนวนมาก แต่ไม่ได้เอาไว้ฆ่าแมลงอย่างเดียวนะ
เอาไว้ทำอะไรอะ
สารตั้งต้นยาเสพติดเกรดต่ำไง แต่พวกนี้คือยาเสพติดที่ว่า
หมายความว่า
ใช่ มันหมายความว่าพ่อกับอาของคุณ เปิดฟาร์มดอกไม้บังหน้า แล้วซ่อนโรงงานผลิตยาเสพติดติดไว้ไงล่ะ ในนี้มีรายชื่อเอเย่นเจ้าใหญ่ๆที่สั่งซื้อขายยาจากพ่อคุณมานานมาก ไม่น่าล่ะ พ่อคุณถึงรวยขนาดนั้น แล้วห้องนี้ก็คงถูกใช้เป็นที่ผลิตยา
หรือว่า สารเคมีที่ถูกตรวจพบว่ารั่วไหลออกไป มันคือสารเคมีที่ใช้ผลิตยาเสพติดที่นี่
คุณกระจร
ทำอะไร
คุณกระจรครับ นี่มันยาที่พวกคนงานมันกินกันหรือเปล่าครับ
ไม่มีใครบอกอะ ว่าเข้ามาในห้องนี้ห้ามแตะต้องอะไรทั้งนั้น
ครับขอโทษครับ
เดี๋ยว หยิบอะไรออกมาเอาไปวางคืนที่เดิมด้วย
ครับครับ เฮ้ยเฮ้ย คุณกระจรเปิดประตูให้ผมหน่อยครับ คุณกระจร เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เชี่ย เชี่ยเอ้ยนี่ป๋าทำเชี่ยอะไรวะ
แล้ว แม่คุณเองก็รู้เรื่องนี้หรือเปล่า ต้องรู้สิ ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ได้บอกให้ฉัตรฟ้าเก็บนาฬิกาเรือนนั้นไว้
การเคลียร์แลบกับห้องเก็บสารเคมีวันนี้เสร็จสิ้นลงแล้ว ไม่เหลือร่องรอยการทดลองผลิตยาไว้หนึ่งอีกต่อไป ขอให้คุณอโศกทำตามที่สัญญาไว้ ยอมหย่ากับพี่มนต์ให้ผมนะครับ
มันไม่ใช่อุบัติเหตุจริงๆด้วย
ปีศาจ อาจเป็นเพียงสิ่งที่มนุษย์นิยามขึ้น เพียงเพื่อหลอกตัวเองว่ามีสิ่งที่น่ากลัวกว่า เพราะไม่อยากยอมรับว่าตัวเองเลวร้ายแค่ไหน
อย่างที่ฉันพูดไปค่ะ ฉันยอมรับผิด เรื่องที่ฉันจัดฉากให้ตัวเองกลายเป็นเหยื่อ วันนี้ฉันตั้งใจแล้วว่าฉันจะพูดความจริงทุกอย่าง
ถ้าอย่างนั้นเริ่มจากตรงไหนดีครับ
ความฝันที่ตามหลอกหลอนฉันมาตลอด ศพในบ่อน้ำ
แต่คงหลงลืมไปว่า เราต่างหาก ที่น่ากลัวที่สุด
ฉันคิดว่า เขาคือคนที่พ่อฉันตั้งใจฆ่าค่ะ และนั่นก็น่าจะเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด
แม้พวกผีหรือปีศาจจะคอยหลอกหลอนผู้คน
ป่าน ป่านคือคนที่ฆ่าฉัตรใช่ปะ
แต่มีเพียงมนุษย์นั่นแหละ ที่บ้าพอจะหลอกตัวเอง
ตรวจสอบโดยเบื้องต้นแล้วพบว่าเลือดที่ติดอยู่บนกรรไกรเป็นเลือดของคุณฉัตรฟ้าจริงๆครับ นอกจากลายนิ้วมือของคุณฉัตรฟ้าแล้วเนี่ยเรายังพบลายนิ้วมือของคุณชมพูติดอยู่บนกรรไกรนี้ด้วยครับ
คนที่จะรู้เรื่องกรรไกรดีที่สุดก็คือคนในครอบครัวพี่แหละ
ชมพูไม่ใช่คนที่แทงฉัตรฟ้าหรอกครับผมเป็นพยานได้
ตามไปแก้แค้นในนรกละกัน
เธอคนเดิมอยู่ไหน แค่คนเดียวที่รักคนเดียวที่ไว้ใจมีแต่คนที่รักเป็นคนทำร้ายคำว่ารักมันหายใจมันสลายไม่มีแล้วคนนั้นคนเดียวที่ไว้ใจคำว่ารักจะดีไม่มีความหมายเมื่อเธอเป็นคนทำลาย